แครอท
胸が痛む。残念。敵残り1名。
วันเดอร์วันเดอร์
ไปอะ ข้างในตัวใช่ไหม ทันปะไหวเนี่ยตัวว่าอย่าบังเลย
敵残り1名。チームエース。哀れな生き物。
อีกรอบ
วันเนสวันเนส
ここよ。
มี โอ้โหกูแตก
ตื่นมาปุ๊บแม่งงง
เฮ้ยออฟซ้าย
เอาไปหนึ่ง
เปลี่ยน ถ้าสมมติว่ากูจะเปลี่ยนชื่อกูเปลี่ยนชื่ออะไรอยู่วะ
กูก็ยังไม่รู้เลย เฮ้ยออฟแตกออฟแตก
กูไม่อยากใช้ไวมิ่ง
ชื่อมันเก่าไปแล้วใช่ไหม
ここよ。
ไหนนี่ วันมออินไซด์
มีตัวปะ
วันมออินไซด์
มีตัวมีตัวมีตัว
เฮ้ยมึงยิงที่อะไรลงที่อะไร
โนวันซิตี้โนวันซิตี้
敵残り1名。
โอ้ตาย
วันมอ
วันมอวันมอ
แดงสวยนี่
อย่างของ40นะ
วาดาว
สู้เฮ้ย แต่ว่าได้สอง อยู่นี่
กูรอทีรอทีอยู่
残り1名。
มันเปิดมุมอ่ะ เก่งมากทุกคนชอบเอฟวีวัน วางหนีไปแล้วหรือเปล่า
ทูมิเดอร์ทูมิ
ขอยาดาเมจแล้วไปชิ้นหน่อย
ここよ。
เฮ้ย
A でキャリアダウン。
โอ้ไม่โดน
最後の一人。
รอตัวรอตัว รอตัว
ไปเหี้ย
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
最後の一人だ。
ทางเอาตัวหนึ่งทางเอาทางเอา
B でキャリアダウン。
กลางกลางระวังกลางระวังกลางระวังหลัง
กูไม่ต้องใช้ละ
วาดาว
กันดาเมจไปเลยไม่กันละ
เจ็บ
อ่า
スパイクを設置。
วันซีที
รีคอมด้วย
ไม่แน่ใจไปโบก็ได้เข้าไอโบ
ตัวแดงโอ้โห
โอ้โหอะไรอ่ะโอ้โห
ยากยาก
วันไซ
One here.
残り1
Last guy here.
แค่เกี่ยวกับ
ไหนนะ
Waiting so waiting waiting.
目を奪う。
เนี่ยเราโดนพายุแล้ว
มุมเห็น
Let's go, let's go.
ใจเย็นใจเย็น
Here, here, so here.
目を奪う。
เขาให้เล่นไกลไว้
ここよ。
พลัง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 
ขีบอะ
เรียกมาดู
ไม่โดน
เรียกมาโดนได้
ไปแล้วว่ามีห้า
ここよ。
สองตัวสองตัวเจ็บเจ็บละ
มีอีกตัวเร็วรีบไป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 
ได้แหวน
ครับครับ
Go chamber, chamber.
แชมเบอร์ครับ
Nice.
ไม่ได้
ดาเมจแต่ว่า3%เมื่อโจมตีระยะประชิดโดนพลังชีวิตบวก3
นี่ไหน
มาได้แต่กลางหลังหลังวันแท็บอยู่
ซีที
มันต้องมีของดีๆแหละแต่เรายังไม่ได้จากมันการันตีดอก
มุมอะไรมุมอะไรดิมุมเนี้ยมุมอะไร
ตอนแท็บชิว
จริงเหรอ
เออ
หนึ่งนะ
Two two here, two here.
残り1名。
การันตีดอก
หลังวอหลังวอ
อันนี้เราได้ประดับเราไม่ได้พวกอุปกรณ์
เลยทำเลยทำ
เททำ
วัน
เททำเททำ
ชิวชิว
ชิวชิวชิวเออเนียนควันไว้
アタッカーの勝利。
ไม่ได้ว่ะ